เป็นจังไดหลังนี่เป็นจังได โอ้ โอ้ อ้าวมีตัวครับมีตัว นี่ ปลาขะแยงครับพี่น้องปลาขะแยง ใส่งามๆครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับพี่น้องครับวันนี้ สำหรับมื้อนี้กะพาพ่อแม่พี่น้องเลาะทงลงทานะครับ พี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่านะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาตกเบ็ดนะครับ พี่น้องตกเบ็ดเหยื่อไส้เดือนครับ พิกัดของเฮากะสะพานทางไปบ้านสงเปื่อยคือเก่านะครับ พี่น้องครับ เวลากะค่อนข้างจะค่ำจักหน่อยนะครับ หาโมงแลงนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อเซียนทางสงเปื่อยเพิ่นนะครับ พี่น้อง อยู่ฝั่ง สะพานทางนั้นนะครับ นำเบ็ดมาหกเจ็ดคันครับมื้อนี้เซียนเพิ่นนะครับ มาประจำเกือบทุกมื้อนะครับ ทั้งเซียนเพิ่น มื้อมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้ตัวหรือบ่นะครับ พี่น้องเพิ่งมาฮอดมาถึงนะครับ จังใดเฮาก็ไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับฟังนั่นกินแล้วครับพี่น้องกระลิงดังเลยพี่น้องเอาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องกินทั้งเซียนเพิ่นล่ะ ไปเบิ่งนำกันครับ เอาเอามีตัวบ่ มีใส่บ่ โอ้ยเขย่าหลอกเขย่าหลอก ไอ้หลังนี่เป็นจังได โอ้ โอ้ อ้าวมีตัวครับมีตัว นี่ ปลาขะแยงครับพี่น้องปลาขะแยง ใส่งามๆครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม โอ้ช่วงนี้กำลังดึงกันสนั่นเลยครับ คุณครับหลังสุดท้ายก็ดึงครับ โอ้หลังสุดท้ายหลังที่สามก็ดึงเอ้า ดึงสนั่นบ่ฮู้ว่าสิมีตัวหรือบ่นะครับ กำลังดึงครับ เอาเงียบป่านนี้ เอาอีกกันดูจึกจักจึกจักกันนะ คุณครับหลังสุดท้ายครับหลังสุดท้าย อืมอืม เอาครับไปลุ้นกันหลังสุดท้ายครับ โอ้โอ้ยปลากำลังกิน เอากินเล็กนะ โอ้ เอาครับหลังเหนียวแล้วครับนี่ หลังนี้ก็ดึงมานี่โอ้ ดึงกัน แต่บ่มีตัวครับ เงียบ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  ตรงหลังนี้ครับ ดึงมาโดนครับดึงมาโดน โอ้กินเป็นขนาดครับ กินเป็นขนาดครับ รุดเลยครับนี่ หลังสุดท้ายเอาอีกแล้วครับรุดหลังสุดท้ายแล้วครับ
นี่คะเนี่ย นี่สอง
กินสนั่นปันพื้นแต่ว่าบ่มีใจ โอ้ มีตัวครับมีตัวไอ้ อันนี้แหละครับที่มันกินเบ็ดตอกตอกแตกแตก อีกหนึ่งแต้มครับ เทียนในเนาะเทียนสร้างสูงเปื่อย เงียบเหงาครับฟังนั่น เอาแล้วกระยาวอีกแล้ว กระยาวอีกแล้ว กระยาวกับยิงเป็นหายครับฟังทางนั้นครับ ตอกตอกแตกแตกครับแต่ละลังนี่ เอาละครับพี่น้องลังนี่มีโตครับมีโตครับ พันซ้ายพันซ้าย นี่ครับปลาขะแยงครับอีกหนึ่งแต้มครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง เอาอีกเลยฟังหนึ่ง เบื้องหลังนี้ครับเบื้องหลังนี้ครับ ตอกตอกแตกแตก เอา มีตัวมีตัวครับมีตัว ใส่งามครับใส่งาม ใส่งามครับอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ โอ้ อาจจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า อยู่ใกล้ถนนนะครับใกล้ทางนะครับพี่น้องรถสัญจรก็หลายนะครับ ส่วนเหยื่อที่เขาใส่มันนี่ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนนาครับไส้เดือนดำครับ ไปครับพี่น้องลุ้นชมกันต่อครับ ขามถนนมาฝั่งเก่าครับพี่น้องครับลุ้นหลังนี้ครับลุ้นหลังนี้ โอ้มีตัวครับมีตัว มีใสครับมีใส ปลาขะแยงครับอีกหนึ่งแต้มครับใสงามๆครับ ใส่งามๆ ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ เป็นยังไงนี่เอาละบ่นี่ เอาละบ่นี่ เอาเอาละบ่ มีไซครับมีไซ นี่ ปะกี้น้อยครับปะกี้น้อยครับ ใส่งามๆอีกหนึ่งแต้มครับ ลุ้นกันต่อกำลังดึงครับ คาดว่าอาจจะติด เอามีไซส์ครับผู้จะว่าถอดรุดโอ้เหลือเหลือเหลือ มีไซส์ครับมีไซส์ ปลาขะแยงครับปลาขะแยงครับ ไซส์งามๆครับอีกหนึ่งแต้มครับ อ่า พอได้ปิ้งครับพอได้ปิ้งครับ
โอ้ยหลุด
ฟังนั่นก็เอาแล้วครับฟังนั่น ฟังนั่นก็ขะแยงคือกันครับ โอ้ มาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ ตัวนี้บอดี้ดึงให้เบิ่งนะครับ นี่ มื้อนี้น้ำมาครับพี่น้องฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ น้ำหลากครับมื้อนี้น้ำหลากครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ชึบ ขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อครับแป๊บนึงครับ เอาอีกแล้วครับหลังนี้ครับ เขย่าแห้งขนาดครับ โอ้ดึงขนาดครับปุ่ ตึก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 เลยครับ มาลุ้นน้ำกันครับ เออ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ โอ้ยมันเป็นปลาตัวใหญ่ครับ ปลาขาวหน่อยครับพี่น้อง ดึงอยู่ มันเป็นตัวละสามขีด <laughs> ลุ้นกันยาวๆครับ เอาละครับพี่น้องหลังนี้ครับ หลังนี้เป็นจังไดหลังนี้เป็นจังได เอา ถือว่า โอ้ยหลุดจอย โอ้ย หน่อยแท้ หลุดครับพี่น้องหลุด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  เอาละครับหลังนี้ครับ ดึงตึกๆแล้ว มีตัวไหมมีตัวไหมโอ้โอ้หลุดอีกแล้ว นิดหน่อยแล้วว่ะ เอาไหมครับเอาไหม หลุดหลุดหลุดครับ หลุดหลังนี้ครับหลุดหลังนี้ โอ้ยหลังนี้กินซื่อๆตัวซื่อๆ กินเป็นแล้วว่ะ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวช่วงค่ำๆนะครับ พี่น้อง เอาจังมาสรุปผลงานกันนะครับ สิได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะครับสิได้ปิ้งหรือบ่นะครับ หรือสิได้ป่นนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราจังมาชมผลงานกันเนาะครับเนาะ ช่วงค่ำๆครับเดี๋ยวสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ จังขาชมกันนะครับ พี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับขณะนี้ก็ สามทุ่มเศษๆนะครับ พี่น้องสามทุ่มครึ่งนะครับ พี่น้อง เอามาสรุปผลงานกันนะครับ พี่น้องครับ หลังจากตกมาประมาณสองสามชั่วโมงนะครับ พี่น้องตั้งแต่หาโมงแลงเนาะครับ นี่ครับผลงานของเรา เป็นปลาขาวซะส่วนใหญ่นะครับ พี่น้องปลาขาวแล้วกับปลาแขยงนะครับ พี่น้องครับ ก็ นี่ครับ นี่ครับ ทั้งน้ำแข็งนะครับ พี่น้อง ก็พอได้ลาบได้ปิ้งนะครับ นี่ครับ ใส่งามๆครับพี่น้องปลาแขยงใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ กะพอได้อยู่ได้กินนะครับ พี่น้องพอได้ปิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปลาหลาดนะครับ ปลาแขยงนะครับ ปลาขาวนะครับ ปลาเสื่อมก็มีแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ
ก็ประมาณกิโลหนึ่งครับพี่น้องครับ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องพอได้ปิ้งได้ป่นนะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขออำลาจากพี่น้องส่ำนี้นะครับ พี่น้องครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พี่น้องครับ